ก็สวัสดีครับผมเอ็มชลบุรีนะครับ มีพี่ๆหลายคนก็สอบถามมาว่า สอนดูตำหนิ108ปีให้หน่อยอนุสรณ์108ปี เดี๋ยวทีนี้ผมก็จะบอกให้ว่ามีรุ่นอะไรบ้าง ก็เป็นคลิปแรกของปีนี้เลยกันเพราะว่าเพิ่งมีเวลาว่างหาเวลาว่างมาทำอยู่ครับ ไม่ค่อยจะว่างเลยว่า เดี๋ยวเราจะมาสอนกันว่า สมเด็จ108ปีเนี่ยมีรุ่นอะไรบ้าง ที่หลักๆเลยเนี่ยเขาจะมีอยู่3รุ่นครับเนี่ย108ปีนะที่เขาเล่นพ.ศ. 2523อย่างนี้กล่องสีแดงเนี่ยจะเป็นพิมพ์สมเด็จพิมพ์ใหญ่ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อตะกั่วถ้ำชา จะเป็นน่าจะเป็นรุ่นเดียวนะครับรุ่นเดียวของวัดระฆังแล้วก็รุ่นแรก ปี23ที่เป็นเนื้อตะกั่วถ้ำชานะ อันนี้ก็จะเป็นพิมพ์รูปเหมือน มาดูกันว่าแต่ละรุ่นแต่ละพิมพ์แต่ละเนื้อเนี่ยมันดูกันยังไง ดูง่ายนิดเดียวเลยพี่ถ้าเราเข้าใจเนี่ยอะไรก็ไม่ยากเดี๋ยวผมพาไปดูครับ
พระเครื่องเลสซิ่งอมูเลตพอดแคสต์
ถ้าคุณเดือดร้อนก็พระมาปล่อย เพราะว่าเราน่ะจะเช่าคุณเองของดีของแท้ก็มาแบ่งปันมีมากมีน้อยก็มาแบ่งกันเอ็มเมืองชลพร้อมช่วยเสมอ ขอแค่คุณเอ่ยปากเสนอเราก็จะสนองในความต้องการรับเช่าและบูชาพระทั่วประเทศไทยขอแค่เพียงคุณนั้นไว้วางใจราคาที่ได้มันดีกว่าใครถ้าต้องการเงินสดพระช่วยคุณได้ถ้าต้องการเงินสดพระช่วยคุณได้ถ้าคุณเดือดร้อนก็พระมาปล่อยเพราะว่าเราน่ะจะเช่าคุณเองของดีของแท้ก็มาแบ่งปันมีมากมีน้อยก็มาแบ่งกันเด้ เอ็มเมืองชล
ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องมา บอกก่อนว่ารุ่น108ปีเนี่ยมีอะไรบ้างสำหรับพี่ที่เขา ไม่รู้นะหรือว่าคนที่เพิ่งเข้ามาศึกษาใหม่ๆ เนี่ยครับ108ปีเขาจะมีประกอบด้วยพระบูชาพระเหรียญพระคะแนน แล้วก็ พวกเนื้อโลหะต่างๆนะครับ ส่วนมากเนี่ยแบบอัลบั้มนี้ก็มี เนี่ยแบบอัลบั้ม ส่วนมากเขาก็จะดู เล่นๆหลักๆเลยจะเป็น พิมพ์ใหญ่กับพิมพ์รูปเหมือนแล้วก็ พิมพ์คะแนนนะคะแนนก็ยังมีราคานะแต่พวก พระบูชาเนี่ยหายากแล้วก็พระตะกั่วเนี่ยก็แพงเลยนะของรุ่น108ปี เดี๋ยวเราจะมาดูเนื้อผงแล้วกันว่าแต่วันนี้มีตัวอย่างอยู่ตะกั่วแล้วก็รูปเหมือนแล้วก็พิมพ์สมเด็จ อยู่3พิมพ์นะพิมพ์คะแนนไม่มีเพิ่งปล่อยไปเมื่อวันก่อนเดี๋ยวเราดูกันแค่นี้ก่อน ครับก่อนอื่นเลยก็นี่จะเป็น สมเด็จนะครับพิมพ์สมเด็จยอดนิยม5รุ่นอนุสรณ์108ปีนี้ครับ กำมะหยี่จะเป็นแบบนี้นะ สังเกตกำมะหยี่จะไม่เหมือน100ปีนะครับ จะเป็นเส้นๆอย่างเงี้ยครับอันนี้คือกล่องแท้นะครับ ต่อมา ด้านหลังครับจะเป็นเนี่ย นี่ครับจะมีพลาสติกมิชชั่นอะไรเนี่ยแล้วก็ตาวัดแล้วนะครับแต่100 ปีเนี่ยเขาจะไม่มีแล้วจะเป็นคอสโมตรงนี้ นี่คือหน้าตาของกล่องพิมพ์ใหญ่นะครับต่อมาครับกล่องพิมพ์รูปเหมือน เห็นไหมครับกำมะหยี่จะเป็นเส้นๆเหมือนกัน แต่จะเป็นสีส้มพิมพ์รูปเหมือน ส่วนมากนะครับแล้วก็จะเป็นด้านหลังจะเหมือนกันเลย ด้านหลังจะเหมือนกันสังเกตง่ายๆครับดูง่าย ต่อมาก็จะเป็นตะกั่วนะครับ ก็จะเป็นเส้นๆเหมือนกันแต่ตะกั่วเนี่ยกำมะหยี่แต่ละสีจะไม่เหมือนกันนะ ต้องดูดีๆกล่องก็ด้านหลังเหมือนกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูพิมพ์สมเด็จก่อนนะครับ นี่ครับสมเด็จ สมเด็จจะมีประกอบกันด้วยหลายพิมพ์นะครับจะเป็น A ลึกสมติ่ง A ลึกพิมพ์อกล่ำอะไรพวกนี้ นี่ครับ อันนี้จะเป็นพิมพ์ A เสาอากาศแตกนะครับ จะเป็นบล็อกนิยม ผ้าทิพย์เขาจะ สังเกตดูดีๆนะครับ ถ้าเกิด ของปลอมเนี่ยจุดไข่ปลาตรงนี้จะใหญ่เลย แต่อันเนี้ยจะเล็กๆครับ เส้นผ้าทิพย์ของปลอมนี่ เลียนแบบเหมือนมากเลยนะครับแต่เนื้อหามวลสารเนี่ยครับเห็นไหมครับ มวลสารของพระเขาจะ คล้ายๆรุ่น100 ปีเลยนะครับ แต่เป็นพระที่ทำด้วยเครื่องเลยนะครับก็ความเรียบร้อยมันก็จะมีมากกว่า ส่วนด้านหลังเนี่ยตายางเนี่ย ถ้าของปลอมเลยเนี่ยเราต้องดูกันครับ ของปลอมเนี่ยเขาจะคมจะชัด แต่ถ้าคือของแท้ผ่านกาลเวลามาแบบเนี้ย เขาจะติดแบบเลือนลางเลือนลางนะครับ จะติดแบบเลือนลางไม่ติดครบครับสีจะแบบ มีแบบคราบสีผึ้งคราบอะไรปะปนอยู่ จะเป็นธรรมชาติของพระแท้เลยนะครับ อย่างนี้ก็เล่นหากันอยู่ที่ 3-4 พันนะครับถ้าเป็นพวก A ลึกซุ้มติ่งหรือ A ลึกเนี่ย สวยๆเล่นกันเป็นหมื่นถึงแสนเลยนะครับ ขึ้นอยู่กับมือแล้วก็มุมขายครับแล้วก็ฟอร์มพระครับ นี่สภาพพระแท้ดูง่ายนะครับเดิมๆแบบนี้ จดจำไว้นะครับถ้าเกิดตายางด้านหลังนี่คมชัด อันนี้น่ากลัวนะครับต้องระวังดีๆไข่ปลาต้องเล็กนะครับ อย่าเม็ดใหญ่ครับส่วนมากที่เจอของปลอมเม็ดเบ้อเร่อครับ ก็ ระวังไว้นะครับต้องดูกันดีๆ ส่วนพิมพ์รูปเหมือนเนี่ยครับ จะเป็นพุทธาลนะครับซุ้มดอกพุทธาล ถ้าเกิดของปลอมเนี่ยเดี๋ยวผมมีของปลอมให้ดูนะครับของปลอมเนี่ยเขาจะเบลอไปเลยครับ นี่ครับเนื้อพระเนี่ยครับพอดูองค์ที่สองเห็นไหมครับคล้ายๆกันเลย พี่ต้องดูกันครับถ้าเนื้อจดจำเนื้อให้ได้ครับพิมพ์ให้ได้ จะคล้ายๆกันเลยแต่ด้านหลังเนี่ยของเขาจะเป็น เขียนเป็นลายเซ็นโตพรหมรังสีเหมือนกันนะครับ หมึกสีแดงบ้าง นี่ครับ พิมพ์รูปเหมือนเป็นหมึกสีแดงนะครับโดยส่วนใหญ่นะ จะเป็นเกล็ดๆอย่างนี้เลยครับ ส่วนด้านข้างจะตัด2ทีนะ จะมีเหมือนแบบรอยปิ รอยตัดแบบไม่ได้ขาดในทีเดียว นี่ครับ ก็เป็นธรรมชาติของพระแท้เลยครับแบบนี้ แต่ราคาก็จะลดหย่อนลงมาครับ1,000 หรือ 2,000 สวยๆก็ 3-4 พันนะครับ ต่อมาก็จะเป็นพิมพ์ตะกั่วครับ ตะกั่วนี่ โอกาสเจอ เก๊น้อยนะครับ ส่วนมากผมไม่ค่อยเจอเก๊ครับ ดูกันง่ายนะครับ คอต้องมีขีดก่อนเลยครับ อันดับแรก เห็นไหมครับ เส้นตรงคอ เขาต้องเป็นมีขีด แล้วก็จะเป็นแบบ คือเนื้อตะกั่วเนี่ยครับ จะเป็นแบบจุดๆๆๆจะเป็นบล็อกนิยมบ้างหลุม1หลุม2เนี่ยครับ ด้านข้างเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับ ตัดแบบ เฉียงๆส่วนมากจะตัดแบบเฉียงๆที่เห็นนะครับ เห็นไหมครับ ตัดเฉียงๆและด้านหลังเนี่ยจะเป็นเหมือนแบบรอยผ้าใบครับ เป็นเส้นตารางเห็นไหมครับ จะเป็นเส้นตารางแบบนี้แท้เลยนะครับ ไม่มีโค้ดกับมีโค้ดครับ มีโค้ดก็จะนิยมกว่านี่ครับ แต่ไม่มีโค้ดก็เล่นกันนะครับ ก็แท้เหมือนกัน ดูง่ายครับตะกั่วถ้ำชา ถ้าองค์สวยๆนี่น้ำทองจะเต็มเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ รุ่นอนุสรณ์108 ปี จดจำเนื้อ เรื่องพิมพ์ไว้ที่หลังครับจำเนื้อให้ได้ครับ ธรรมชาติของเนื้อพระแท้ครับ นี่ครับ เนื้อ จะเป็นมวลสารแบบกระจายทั่วองค์ สีออกแบบคล้ายๆ100 ปี100 ปีก็สีคล้ายๆแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ธรรมชาติแล้วก็จะมีสีผึ้งเนี่ย เขาจะไปอุด ตามร่องต่างๆขององค์พระ นี่เป็นธรรมชาติของพระแท้นะครับ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ความรู้เล็กๆน้อยๆครับ พี่ที่รู้อยู่แล้วก็ รับฟังเป็นเพื่อ ประสบการณ์ตัวเองเพิ่มไปนะครับ ส่วนพี่ที่ยังไม่รู้ก็ มาดูไว้เป็นความรู้เพิ่มความรู้ของเรานะครับ ฟอนต์ตัวเล็กๆอย่างนี้ครับ นี่เป็นรุ่นอนุสรณ์108 ปีครับ เป็นรุ่น2รองจากรุ่น100 ปีนะครับ ต่อไปเดี๋ยวผมก็จะทำรุ่นอะไรอีกก็ลอง ติดตามดูแล้วกันนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณครับ